ความสัมพันธ์ของคนที่จบไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว สักระยะหนึ่งของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ อัศวินถ้วย หลายท่านในช่วงนี้เริ่มปฏิบัติการแล้วหรือเปล่า พยายามที่จะพูดคุยบริหารเสน่ห์ของตัวเองแล้วไหม บางท่านอาจจะคุยกับคนที่เป็นคนเก่านะคะ แต่บางท่านก็อาจจะมองหาคนใหม่แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยน่ะเป็นลักษณะการลอยไปลอยมานะคะ ก็คืออาจจะอยากคุย อยากหยอด อยากจีบ อยากลอง แต่อาจจะยังไม่ได้อยากจริงจังอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะ ขอให้เพิ่มไหมคะว่าอัศวินถ้วยคืออะไรเอ่ย หรือต่อให้เราติดต่อไปหาคนเก่าเราก็อาจจะเป็นการแยบๆไปมากกว่าที่จะเอาจริงเอาจังนะคะ Justice Devil แล้วก็ King ถือดาบ The Tower โอ้โห ไม่กล้าใส่เต็มเพราะว่ามันพังมันหนักอเนจอนาถหรือเปล่าเอ่ย ก็เลยทำให้เราเหมือนแตะแตะถอย แตะแตะถอยอย่างนี้หรือเปล่า คือบางท่านนะอาจจะทักไปหาคนเก่านะ ซึ่งบอกว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาไม่น่าสู้ดีเท่าไหร่นะคะ มีไพ่ Devil แล้วก็ The Tower เข้ามาด้วยอาจจะเคยทะเลาะกันหรือถล่มกันมาอย่างหนักหน่วงนะคะ แล้วทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขานิ่งไปเลยช็อต feel ไปเลยเนาะ ไม่ว่าจะเกิดจากเราหรือเขาก็แล้วแต่นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้น ผมมองว่าลึกๆในใจคุณน่าจะยังอยากกลับไปคืนดีกันอยู่นะ หรืออยากทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ แต่ว่า ให้เราบุกตะลุยไปเต็มที่แบบว่าคุณเองก็คงจะไม่อยากหรือไม่กล้าที่จะทำแบบนั้น ก็เลือกที่จะแตะๆถอยแตะๆถอยมากกว่าเนาะหรือถ้าบางท่านที่ไม่ได้อยากกลับไปหาคนเก่าแล้วนะคะ ก็คือเราปิดประตูตายคนเก่าไป อาจจะเป็นการที่เราเริ่มที่จะ สะกิดคนใหม่นะคะ ลองพูดคุยลองทักทายลองทำความรู้จักเหมือนลองดูนะคะ กับคนใหม่ๆของเรา แต่เราก็อาจจะยังไม่ได้อยากใส่เต็มขนาดนั้น เนื่องจากว่าเป็นตัวเราเองนั่นแหละที่ยังรู้สึก toxic ยังรู้สึกเหมือน มันยังพังอยู่เลยอ่ะ จะให้เราเต็มที่แล้วมาพังอีกรอบเราก็คงไม่ไหวเหมือนกัน อาจจะเป็นการบริหารเสน่ห์ของตัวเอง เพื่อแก้ปัญหาณช่วงนี้ไปก่อนก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นการอยากจะเข้าสังคมมากขึ้น พบเจอเพื่อนใหม่ ไปงานเลี้ยงสังสรรค์เรื่องมากกว่านะคะ ทีนี้เราดูอีกฝั่งหนึ่งคุณล่ะเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ สี่ดาบดูนิ่งๆเนาะ เป็นการหยุดนิ่งและพักเบรกนะคะ ปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้น ในเมื่อเดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ นิ่งอย่างเดียวเลยนะคะ เขาไม่เพิ่มอีกค่ะว่าสี่ดาบได้ไงอีกเอ่ย หนึ่งถ้วย เอามีรักใหม่เข้ามานี่นา สี่ไม้เท้าด้วย โอ้ ช่วงนี้เขาอาจจะมีรักใหม่เข้ามานะคะ หรือถ้าไม่ใช่รักใหม่อาจจะเป็นรักของคุณนั่นแหละที่เข้าไปหาเขา ถ้าในช่วงนี้คุณเข้าไปหาเขาอาจจะเป็นคุณก็ได้นะในสถานการณ์ของเขาอะนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ว่าอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เหมือนเขานิ่งๆ เหมือนเขานอนเฉยๆมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นรักใหม่หรือรักเก่าก็แล้วแต่เนาะ รักใหม่ที่เข้ามาก็น่าจะมีความคิดอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจังนะคะ แต่ทีนี้ไพ่ใต้สำรับยังเป็นสี่ถ้วยอยู่เลย เหมือนอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยถูกอกถูกใจเขา สิ่งที่อยากได้ยังไม่มาสิ่งที่มาอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่ต้องการนะคะ หรือไม่ในตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไร ก็เลยเลือกที่จะหยุดนิ่งเป็นสี่ดาบแบบนี้เนาะโอเค ทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เรื่องราวสลับฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะ The Star นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมเนาะ The Lovers ด้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ The Death อีกไพ่ major หมดเลยเนาะ แล้วก็ Queen ถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองเนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณหวั่นว่าคุณกับเขาดูมีประเด็นกันอย่างยิ่งใหญ่อยู่นะ เพราะไพ่ขึ้นมา The Star ใบแรกเลยนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการซ่อมแซมเยียวยาความรู้สึก ยังรู้สึกมี passion มีแรงเสน่หากับคุณอยู่นะคะ แต่ว่าในระหว่างที่คุณกับเขาจบกันไปเงียบกันไป บางท่านอาจจะมีใครบางคนหายสาบสูญออกจากชีวิตของอีกคนนึงไปเลย อาจจะอยู่ดีก็หายไป หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบพลุบๆโผล่ๆก็แล้วแต่ เขาในตอนนี้ยังมีความเป็นกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอยู่ เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะอาจจะยังรู้สึกยังรักอยู่นะ แต่มันก็มาเพราะกับความกังวลใจที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่6เหรียญเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่ยังอยากจะลงทุนอยู่เนาะ ขอหนึ่งไหมควีนถือถ้วยหน่อยควีนถือถ้วยคืออะไรเอ่ย Strength นะคะ ยังมีความผูกพันกับคุณอยู่มากนะ แล้วก็ยังไม่เคยลืมคุณได้เลยนะคะ ลึกๆในใจยังอยากจะลงทุนอยู่ แต่กังวลและไม่แน่ใจนะคะ พอกังวลและไม่แน่ใจก็เลือกที่จะหันหลังแล้วก็ไม่สนใจดีกว่า มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมา1คู่นะคะ เป็นไพ่คู่ของคนที่หันหลังให้กัน ไพ่คู่ไม่ได้แปลว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะ การจะดูว่าเป็นคู่กันไหมต้องดูให้ลึกซึ้งและก็ละเอียดกว่านี้นะคะ ต้องเอาดวงเราและดวงเขามาเทียบกัน เอาดาวเราแล้วก็ดาวเขามาเทียบกัน ดูว่ามีความแมทช์กันไหม มีความเป็นไปได้หรือเปล่า หรือว่าช่วงจังหวะเวลาที่เรากับเขาได้เจอกันอ่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่มันพิเศษบ้างไหมนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูให้ละเอียดกว่านี้เนาะ แต่ทีนี้ในฝั่งความรู้สึกของเขาจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขามีแรงดึงดูดกับคุณแล้วค่ะ แต่ว่าในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เจอกัน หรือต่างคนต่างอยู่ ถามว่าคิดถึงไหม ก็คิดถึงนะ แต่ก็ปล่อยไปนะคะ ก็ปล่อยไป เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไร หรือว่าคุณต้องการอะไร ในสถานการณ์มันมีความสับสนอยู่ในนั้นเนาะ ลึกๆในใจยังอยากที่จะกลับมาคืนดีกันอยู่นะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้น3ถ้วย ทำไมเขาถึงไม่กลับมาหาคุณนะ มาดูสิ ทำไมเขาถึงยังไม่กลับมาหาชาวธาตุน้ำเอ่ย สามเหรียญนะคะ Chariot ตกลงกันไว้แล้วเปล่า บางท่านอาจจะเป็นการพูดคุยกันแล้วนะคะ พูดคุยกันแล้ว หรือไม่อาจจะเป็นการที่มันสถานการณ์มันคลุมเครือ มันคลุมเครือไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่สถานะไหนกันนะคะ แล้วก็อ่านกันและกันไม่ออก อ่านสถานการณ์ไม่ออก เขาเองก็ไม่ไว้วางใจไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะ ลึกๆในใจน่าจะรอให้คุณเป็นฝ่ายเดินก้าวเข้ามาหาเขาก่อนเองมากกว่านะคะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วย รอคอยการติดต่อสื่อสาร รอคอยอะไรบางอย่าง แต่ว่าไพ่ใต้สำรับยังเป็นสี่ถ้วยอยู่เลยนะ หวั่นว่าเขายังเหมือนคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแน่นะคะ ก็เลยยังดู นิ่งๆอยู่นะคะ ยังดูเหมือนยังไม่หือไม่อือไม่รับรู้อะไรเท่าไหร่ แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยแล้วกันเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอ4ใบค่ะ The Fool นะคะมีไพ่ The Fool เข้ามาพร้อมๆกับ4เหรียญด้วย แล้วก็ Magician นะ The Fool หวั่นว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ก็ยังดูคาดเดาได้ยากนะคะ มันเป็น The Fool เป็นไพ่เลข0อ่ะ มันยังดูเหมือนเดาทิศเดาทางได้ค่อนข้างจะยาก ความสัมพันธ์ก็อาจจะยังคลุมเครืออยู่เนาะ เป็นไพ่4เหรียญต่างหากเนาะ แต่ว่ามาพร้อมกับ Magician นะคะ ก็ยังวนๆเวียนในชีวิตของกันและกันนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มามาไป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 กลับกลับยังตัดกันไม่ขาด แต่สถานการณ์ในช่วงนี้อาจจะทำให้รู้สึกยากลำบากนิดนึงเนาะ เพราะว่าต้องใช้กลยุทธ์ในการรับมือนะคะ บางท่านอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่ แต่การเริ่มต้นกันใหม่นี้ก็คือถ้วยเหรียญคทาดาบก็ต้องหูตาไวนิดนึง เพราะว่าปั๊บปั๊บอาจจะเปลี่ยนนะคะ ปุ๊บปั๊บอาจจะเปลี่ยนได้เพราะเป็นไพ่8ถ้วย 8ถ้วยการหันหลังแล้วก็เดินจากไป เหมือนวนกลับมาพอนึกว่าสถานการณ์กำลังจะดีสุดท้ายเลี้ยวกลับไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ในช่วงนี้ผมมองว่ายังไม่ค่อยเสถียรเลย แล้วก็อย่างที่บอกแหละว่ามันยังดูค่อนข้างคลุมเครือ แล้วก็เดาทิศทางได้ค่อนข้างจะยากอยู่นะคะ ใครที่มีโอกาสได้กลับมาพูดกลับมาคุยกัน หรือเป็นการเริ่มต้นกันใหม่ ก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมาก ค่อยๆทำความรู้จักหรือค่อยๆดูความสัมพันธ์ในแต่ละวันไปก่อนละกันเนาะ คำแนะนำหน่อยละกันค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย Fear โอเค ความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่กอดคอไปด้วยกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความพอดีพอดีซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นความเป็นเพื่อนหรืออะไรก็แล้ว แต่เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถสื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณเนาะ แล้วก็ support ซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความกลัว หลายท่านรู้สึกกลัวกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปว่ามันจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน มันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า หรือมันจะสมบูรณ์ไหม ไม่เรากลัวก็เขากลัวเนาะ จนทำให้ทุกอย่างมันถูกล็อกเอาไว้นะคะ อาจจะกังวลกับ ความกดดันรอบๆตัวด้วยก็เป็นไปได้ เสียงของคนอื่นหรือว่าสิ่งที่มามีผลกระทบกับชีวิตนะคะ เลยทำให้มันเหมือนถูกตีกรอบอยู่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเนาะหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ไปกันไม่ได้ไกลหรือไปกันไม่พ้นจากจุดนี้สักทีอาจจะเนื่องจากว่ารู้สึกกลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ รู้สึกกลัวกับปัญหาต่างๆที่เข้ามานะคะก็เลยทำให้ปล่อยมือกันไปไม่เราปล่อยก็เขาปล่อยแต่ความสัมพันธ์ที่ดีคือการ support ซึ่งกันและกันคือการกอดคอกันไปแม้ในสถานการณ์นั้นน่ะมันจะมองไม่เห็นหนทางเลยก็เถอะถ้าเราสู้เขาสู้มันไปได้แต่ถ้าเราสู้เขาไม่สู้มันก็ไปยากหรือถ้าเขาสู้เราไม่สู้มันก็ไปยากเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคำแนะนำจากไพ่ก็คือว่า ถ้าตอนนี้สิ่งที่เรากังวลอยู่คือการถูกปฏิเสธคือความสัมพันธ์ที่มัน ไม่เห็นจุดหมายปลายทางหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้เราเป็นทุกข์อะถ้าจิตใต้สำนึกของเรากังวลอยู่แต่กับเรื่องเนี้ย มันก็จะวนอยู่ตรงเนี้ยต่อให้เริ่มต้นกันอีกครั้งมันก็จะวนอยู่ที่เก่าไม่ว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่เรารู้สึกหรือเขารู้สึกก็แล้วแต่เนาะแต่ถ้าอย่างที่บอกนะคะก้าวข้ามเส้นความกลัวนี้ไปอะแล้วปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นกอดคอและสู้ไปด้วยกันบางทีความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไปถึงฝั่งฝันโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะคะโอเคค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะหลายท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสองฝั่งกันนะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่อยากจะอัปเดตของคลิป12ราศีสามารถหาดูกันได้ที่ playlist ของช่อง Nineteen Tarot 19 ว่าอาจจะใส่ไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งนะคะในท้ายคลิปนี้นะคะสามารถไปอัปเดตกันได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย